อานนท์สถานที่อันเป็นเขตให้ระลึกถึงเรามีอยู่สี่แห่ง หนึ่ง อุทยานลุมพินี สถานที่ที่เราประสูติจากพระครรภ์ สอง พุทธคยาในแคว้นมคธ สถานที่ที่เราตรัสรู้ สาม ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่ที่เราแสดงปฐมเทศนา และสุดท้ายก็คือที่ที่เราปรินิพพาน ในสาลวโนทยาน เมืองกุสินารานี้เอง ผู้ใดเที่ยวจาริกไปยังสถานที่ทั้งสี่นี้ พึงเกิดความสลดใจ เกิดความศรัทธาเลื่อมใส และเดินตามรอยบาทแห่งเรา
พระพุทธองค์ ในพรหมจรรย์นี้มีสตรีเป็นอันมาก เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ในฐานะต่างๆเป็นมารดาเป็นพี่น้องเป็นเครือญาติ และเป็นผู้เลื่อมใส ในพระรัตนตรัย ภิกษุจะพึงปฏิบัติต่อสตรีอย่างไร
อานนท์ การที่ภิกษุจะไม่ดูไม่แลสตรีเพศเสียเลยนั่นแหละเป็นการดี
ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็น แล้วจะปฏิบัติอย่างไร
อานนท์ ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็นก็อย่าพูดด้วยอย่าสนทนาด้วยนั่นแหละเป็นการดี
ถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วย จะปฏิบัติอย่างไร
ถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วยก็จงมีสติ ควบคุมสติสำรวมอินทรีย์ กล่าววาจาให้เรียบร้อย อย่าให้ความกำหนัดยินดีหรือความหลงไหลครอบงำจิตได้ สิ่งงดงามวิจิตรในโลกนี้มิใช่กาม แต่ความกำหนัดที่เกิดขึ้นเพราะการดำริต่างหากเล่าเป็นกามของคน เมื่อละความพอใจได้แล้ว สิ่งงดงามวิจิตรก็มีอยู่อย่างนั้น แต่ทำให้เป็นพิษอะไรไม่ได้อีกต่อไป
เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้ว ควรปฏิบัติกับพระบรมศพของพระพุทธองค์อย่างไรดี
จงปฏิบัติเช่นเดียวกับพระศพของพระเจ้าจักรพรรดิ คือ พันด้วยผ้าขาวซับด้วยสำลีห้าร้อยชั้น แล้วนำร่างของเราใส่ในหีบที่มีน้ำมันหอม ตั้งบนเชิงตะกอน ที่ทำจากไม้จันหอม เมื่อจุดเพลิงมอดไหม้แล้ว จงนำเท่ากระดูก บรรจุในสถูป ตั้งไว้ที่ทางสี่แพร่ง เพื่อให้เหล่ามหาชน เดินทางมาสักการะโดยสะดวกตลอดกาลนาน